เสี่ยตา ปัญญา โพสต์รูปพร้อมหน้าพร้อมตาหลานๆ ความสุขในวัย หกสิบแปด ปี เป็นที่รู้จักกันดีในวงการบันเทิงสำหรับเสี่ยตา ปัญญา นิรันดร์กุล พิธีกรและนักแสดงชาวไทย ประธานบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชน เจ้าของอาณาจักร Workpoint และเชื่อได้เลยว่าเสี่ยตานั้นเป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศ ผลิตรายการที่มีชื่อเสียงออกมาอย่างมากมาย โดยทางด้านเสี่ยตา ปัญญา แต่งงานกับภรรยาวาสนานิรันดร์กุล และเสี่ยตามีลูกทั้งหมด สี่ คน ได้แก่ น้ำตาลปานวาด น้ำหอมปานตา น้ำทองปานฝัน และน้ำมนต์ปรวัตรลูกชายคนเดียวของเสี่ยตา และต้องบอกว่าตอนนี้ครอบครัวของเสี่ยตา ปัญญา ได้กลายเป็นครอบครัวใหญ่ที่อบอุ่น หลังจากที่ได้มีหลานๆ ที่น่ารักทั้งห้าคน ได้แก่ น้องน้ำอุ่น น้องน้ำอิง น้องน้ำบุญ น้องน้ำเงิน และน้องเน่ ล่าสุดทางด้านเสี่ยตา โพสต์รูปภาพพร้อมหน้าพร้อมตาลูกๆหลานๆ หลังได้พากลับมาหาคุณตา เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าทางด้านเสี่ยตา ปัญญานั้นปลื้มใจสุดๆ โดยทางด้านเสี่ยตา ปัญญา ได้ออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ว่าขอบใจลูกๆหลานๆทุกคนครับ ขอให้มีความสุขความเจริญทุกๆคนครับ แฮชแท็กชื่นใจคุณตา ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ